สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cat Fantasy ทุกคนครับก็กลับมาพบกับผมเอซิโรภาครับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวละครใหม่นะครับ2ตัวคือมิกะแล้วก็โคโค่ครับเป็นตัวละครใหม่ท่าสีฟ้าแล้วก็ตัวละครแจกท่าสีแดงนะว่า2ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีบทบาทอย่างไรบ้างในเกมของ Cat Fantasy ของเราครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหากันเลยดีกว่านะเรามาพูดถึงตัวละครตัวแรกนะครับก็คืออาเจมิกะของเรากันก่อนดีกว่านะครับเป็นตัวละคร damage dealer ตัวใหม่นะครับที่เป็นตัวละครท่าสีฟ้าครับพาโทสีฟ้านะตัวละครท่าสีฟ้าเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะยังไม่มีตัวละครเด่นๆอะไรเป็นพิเศษออกมาเลยนะตอนนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครตัวแรกครับที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยมิกาตัวตนแห่งราคะนะครับพาโทสีฟ้าเป็นประเภทสายดาวเนาะทีนี้ความสามารถครับขอเริ่มที่ passive ก่อน passive เนี่ยบอกว่าทุกครั้งนะครับหลังจากใช้ skill จะเพิ่ม damage critical 2%ครับสูงสุด10 stack ก็คือ 20%เนาะนั่นหมายความว่ายิ่งมิกะกด skill บ่อยแค่ไหนก็ยิ่งตีแรงขึ้นแค่นั้น ทีนี้มันมีประเด็นอยู่ครับก็คือว่า passive ของมิกะเนี่ยมันจะมีการขัดแย้งในตัวเองนิดนึงในกรณีที่เรามีดาวต่ำนะก็คือตอนแรกเขาบอกว่าให้กด skill บ่อยๆจะได้ตีแรงขึ้นส่วนต่อมาครับภายใน1 turn ถ้าฝ่ายเราตัวอื่นนะครับตัวอื่นนะใช้การ์ด skill โจมตีการ์ด skill โจมตีคือการ์ด skill ที่กดแล้วออกทำ damage ได้หรือว่าการ์ดรูปดาบนั่นเอง มิกะจะสุ่มโจมตีเป้าหมายด้วย skill อันนี้1ดาวได้มากสุด2ครั้งหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าเพื่อนเรากดการ์ด skill โจมตี2ใบมิกะจะออกไปโจมตี1รอบและเพื่อนเรากดอีก2ใบมิกะก็จะออกไปโจมตีอีก1รอบรวมเป็น2รอบครับเท่ากับว่า turn นี้เราเหมือนใช้การ์ดไป6ใบนั่นเองนะจะค่อนข้างได้เปรียบอีกฝ่ายเลยล่ะแต่ตัว damage ที่เพิ่มขึ้นของมิกะก็จะเพิ่มขึ้นน้อยลงนะเพราะว่าการที่มิกะไม่ได้ออก skill เนี่ยมันจะทำให้ stack ตรงนี้ขึ้นช้าการออกไปโจมตีเบิ้ลหรือว่าโจมตีแถมของมิกะเนี่ยได้ stack เหมือนกันนะครับถือว่าเป็นการจ่ายการ์ด skill เหมือนกันแต่จะไม่ได้พลังงานครับทีนี้มาดู skill โจมตีของมิกะกันดีกว่านะครับทั้ง2ใบนะใบแรกเนี่ยเป็นการโจมตีบวก buff นะครับก็จะเป็นการทำ damage 90% แล้วก็จะเปิด buff นะครับ damage สุดท้ายที่ตัวเองสร้างขึ้น 10% 3 turn ก็เป็นเอฟเฟกต์เดียวกันกับตัวชิโร่อะครับที่จะเพิ่ม damage สุดท้ายกับตัวเองแรงขึ้นนะค่อนข้างดีครับอันนี้แต่ต้องจ่าย skill ก่อนถึงจะมี buff ได้นะครับส่วน2ดาว3ดาวก็จะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage เฉยๆส่วนอีก skill หนึ่งนะครับเป็นการทำ damage 87% ของพลังโจมตีการโจมตีนี้เป็น True Damage ครับก็คือจะไม่สนใจพลังป้องกันของศัตรูเลย2ดาว3ดาวก็เพิ่มตัวเลขเปอร์เซ็นต์เฉยๆเนาะไม่ได้มีอะไรครับไม้ตายเป็นการทำ damage จริงเหมือนกันครับ 216% แค่นี้เลยไม่มีอะไรมากครับหมายความว่า skill โจมตีของมิกะนะครับจะมี skill หนึ่งที่เป็น buff damage ได้ buff ให้ตัวเองคนเดียวส่วนอีกที่เหลือเนี่ยจะเป็น damage ล้วนๆเลยนะเป็นตัวละคร damage เป้าเดี่ยว3 skill เลยพร้อมกับมีการโจมตีแถมเพิ่มอีกให้กับทีมก็เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวเหมือนกันนะเกียวสะบัดเงานะครับหรือว่าการโจมตีแถมเนี่ยคือ skill นี้นะครับ skill นี้จะปรับใช้แบบไม่สนป้องกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตีแถมของมิกะค่อนข้างแรงครับทีนี้ mechanic ของตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะมี2แบบครับมันขึ้นอยู่กับปริมาณดาวที่เรามีครับก็คือ0ถึง3ดาวกับ4ดาวขึ้นไป จะแตกต่างกัน gameplay จะคนละแบบกันนะ อันดับแรกเลยคือเนี่ยถ้าเกิดเรามี0ดาวถึง 3 ดาวเนี่ยเราต้องให้เพื่อนเราจ่ายการ์ดโจมตี 2 ใบ และมิกะจะออกไปโจมตี 1 ครั้ง แล้วเพื่อนเราโจมตี 2 ใบมิกะก็จะออกไปโจมตี 1 ครั้งใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราขึ้นดาวได้นะ1ดาวเนี่ยไม่มีอะไรครับเพิ่ม damage 2ดาวเพิ่ม damage 3ดาวเพิ่ม damage ครับดาวเก่งของมิกะจะเริ่มที่ 4 ดาวนะครับ4ดาวนะครับการ์ด skill โจมตีของมิกะมีโอกาสเกิดเอฟเฟกต์โจมตีตาม อันนี้มีความหมายว่าการ์ด skill โจมตีของมิกะจะถูกนับรวมอยู่ในเงื่อนไขด้วย ปกติเงื่อนไขของ skill passive เนี่ยจะไม่นับการโจมตีของมิกะถูกไหมฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราปลดล็อก4ดาวสิ่งที่เกิดขึ้นคือการโจมตีทุกอย่างของมิกะเลย ไม่ว่าจะเป็นการกด skill 1 skill 2 หรือหลังจากที่เพื่อนเราโจมตีไป 2 ครั้งแล้วเราตีแถมขึ้นไปเนี่ยจะถูกนับเพิ่มเข้าไปในเงื่อนไขของการโจมตีตรงนี้ด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนเราโจมตี 2 ครั้งแล้วมิกะออกไปโจมตีแถม 1 ครั้งไอการโจมตีแถมของมิกะนับเป็น 1 ด้วยครับ แล้วมีเพื่อนเราอีกคนนึงกด skill อีกครั้งหนึ่งเป็นใบที่ 3 มันจะนับจากไอการโจมตีแถมเมื่อกี้ด้วยรวมเป็น 2 ใบครับ มิกะจะออกไปโจมตีเบิ้ลทันทีเลย ไม่จำเป็นต้องจ่ายการ์ดถึง 4 ใบ เราจ่ายการ์ดเพื่อนเราแค่ 3 ใบ ก็มิกะออกไปตีแถมได้ 2 ครั้งแล้ว หรือจะเป็นมิกะจ่ายการ์ดเองก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสที่เพื่อนอย่างเดียว การขึ้น4ดาวของมิกะจะ gameplay เปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราจะจ่าย buff skill ของมิกะแล้วมันจะไม่นับ stack แต่พอมิกะ4ดาวปุ๊บมิกะสามารถเล่นเอง ชงเองแถมเองได้นะครับ แล้วการที่มิกะจ่ายการ์ดเองนับด้วยเนี่ยมันทำให้มิกะสามารถจ่ายการ์ดเพิ่ม damage ให้กับตัวเองได้ทำให้การโจมตีต่อๆมาของมิกะเนี่ยจะแรงขึ้นด้วยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วส่วนตัวมองว่าถ้าคุณจะไม่ได้เอา4ดาวก็0ดาวไปเลย0ดาวมิกะจะเป็นตัว damage แถมให้กับเพื่อนในทีมก็คือให้เพื่อนเล่นแล้วมิกะก็ออกไปแจมเพิ่มอีก2ที แต่ถ้าเป็น4ดาวมิกะจะกลายเป็น DPS เองในตัวเองด้วย แล้วก็ตีแถมเองด้วยนะครับก็คือตีเองชงเองเลยได้เหมือนกัน จะกลายเป็น DPS นะครับผมส่วน 5 ดาวครับก็เพิ่ม damage เฉยๆเนาะแล้วก็ 6 ดาวอันนี้ก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกครับ 6 ดาวเนี่ยจะเพิ่ม limit การโจมตีแถมเพิ่มอีก 1 ครั้งครับ จากเดิมเนี่ยโจมตีแถมเนี่ยสามารถทำได้แค่ 2 ครั้งใน 1 turn ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเรามี 6 ดาว จะแถมได้ 3 ครั้งครับ ก็คือมีใครก็ได้เพื่อนเราหรือเราก็ได้โจมตี 2 ครั้ง มิกะแถม 1 แล้วก็ใครก็ได้อีกครั้งหนึ่งมิกะก็เจาะไปแถมอีก 1 แล้วใครก็ได้อีกครั้งหนึ่งคือใบที่ 4 มิกะก็เจาะไปแถมอีก 1 ครั้งครับ ถ้าเกิดว่าเราจ่ายการ์ด4ใบมิกะเอาไปตีแถมได้อีก 3 ครั้ง เหมือนกับเราเล่นการ์ด7ใบใน turn เดียวนั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูตัวอย่างให้เห็นชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาว่าถึงเรื่องอุปกรณ์แล้วก็ status ต่างๆ เพิ่มเติมก่อน ก่อนอื่นเนี่ยผมขอแวะพาไปดูอุปกรณ์เฉพาะก่อน เพราะว่าตัวละครตัวนี้ค่อนข้างสำคัญครับ อุปกรณ์เฉพาะของตัวนี้เนี่ยที่เลเวล1นะครับ จะเพิ่มอัตรา critical 2%สูงสุด 10 stack ให้ passive ก็เหมือนกันกับไอ้เพิ่ม crit damage แหละ ยิ่งมิกะออก skill บ่อยก็ยิ่งได้ buff ใช่ไหม อันเนี้ยมันจะ buff อัตรา cri ครับ ซึ่งมันเยอะนะครับ 20%เลยนะ แล้วก็เลเวล10 ครับ เพิ่มอีก 20%ครับ เป็นอัตรา cri เหมือนกัน ตรงนี้ถ้าใครเป็นมิกะ 4 ดาว จะมีผลเยอะมาก เพราะว่ามิกะเล่นเองด้วยทำให้เก็บ stack ตรงนี้ได้เร็ว แต่ถ้าเกิดใครมีไม่ถึง 4 ดาว จะเก็บ stack ตรงนี้ได้ช้า แต่ก็คือได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วมิกะเนี่ย potential สูงสุดของเขาเนี่ยจะมี cri rate ติดตัวมาให้แล้ว 40%นะครับ จากการกด skill ครบ 10 ครั้ง เล่นจริงเราอาจจะกดไม่ถึง 10 ก็ได้ เราก็อาจจะคิดซะว่า สัก 5 ครั้งก็เพิ่มมา 10%ใช่ไหม10%เนี่ย 2 อันขั้น 1 กับขั้น 10 ก็เป็น 20%ละเราก็คิดที่ต่างว่าเรามี cri rate ประมาณ 20%แล้วก็ได้ครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องทำ cri rate เยอะมาก แล้วถ้าเกิดคุณไปจนถึงสุดได้ มันจะมี cri rate เพิ่มอีก 5%ด้วยก็เป็น 25%หรือ 45%นั่นเอง เท่ากับว่ามิกะมี cri ในตัวเองสูงสุดตอนนี้นะ 45%แล้วนะครับ แล้วใน costume ที่เป็นชุด UR นะครับสูงสุดเนี่ย 8.5%ครับ เท่ากับว่าเรามีอยู่ 53%แล้วนะ ตอนนี้ค่า cri rate ของเรา เราก็ไปทำเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยครับ แค่พอมีติด ID บ้างเล็กน้อย ไม่ต้องเน้นแบบว่า cri rate เยอะเหมือนตัวละครตัวอื่นนะอาจจะติดไว้แค่ 20-30%จากในอุปกรณ์ก็ได้อะไรแบบนี้เอาแค่ออฟรองก็ยังได้เลยนะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์มิกะนะครับก็จะเล่นเป็นเซต cri damage ล้วนเลยนะครับ6ชิ้น แล้วก็อาจจะห้อยอัตรา critical เนี่ยไว้บ้างเล็กน้อยครับ คือผมไม่แนะนำว่าเป็น cri damage pure นะ คือผมมองว่ายังไงก็ควรมีอัตรา cri ติดไว้ด้วยครับ เพราะว่ามันจะได้ cri ตั้งแต่แรก ๆ เลย แล้วก็การเก็บ stack เนี่ยสูงสุดเนี่ยมันคือ 10 stack บางครั้งเราเล่นแค่ 6 turn อย่างเงี้ยในการลงฝันร้ายอย่างเงี้ยครับ มันก็ต้องทำ damage เลยตั้งแต่ turn แรกๆอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมี cri rate start เริ่มต้นบ้างดีกว่าไม่มีเลยนะ มันจะได้ cri ได้เลยตั้งแต่แรกครับ แล้วก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆจนถึง 100%คือมันทำเกินนิดนึงได้ครับ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าทำแบบกักไว้อะนะ เพิ่มไปหน่อยหนึ่งได้ ถ้าเกิดคุณรีได้ออฟอัตรา cri ดีๆ ก็เก็บไว้ได้ครับ เราจะเน้นไปที่อัตรา critical กับความเสียหาย critical เป็นหลักนะ เป็น damage cri กับอัตรา cri ถ้าออกพลังโจมตีเก็บไว้ก่อนได้นะครับ พลังโจมตีสามารถเพิ่ม damage ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าพลังโจมตีมันจะเพิ่ม damage ได้น้อยกว่า damage critical นั่นเองครับ แค่นั้นเอง ก็เน้นแค่ 3 ค่านี้เท่านั้นเลยล้วนๆเลย ส่วนค่าเจาะเกราะอันนี้อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยเอาไปลง RTA ด้วยหรือเปล่า หรือว่าอยากเน้น Arena ด้วยหรือเปล่า ถ้าจะเอาไปลง RTA หรือว่าลง Arena ด้วยต้องมีเจาะเกราะครับ ก็คือมีเจาะเกราะห้อยติดเอาไว้บ้างจะดี แต่ถ้าเกิดคุณเอาไว้ตีบอสอย่างเดียว อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ คืออย่างนี้บอสเนี่ยโดยทั่วๆไปตอนนี้มันยังไม่ได้มีค่าอดทนอะไรเท่าไหร่ ผมเจอบอสที่มีอดทนเนี่ยจะแค่ในหอคอย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นบอสทั่วๆไปเนี่ยมันไม่ต้องใช้ค่าเจาะเกราะ คุณสามารถใช้ cri rate cri dam โจมตีได้เลย แต่ผมแนะนำว่าถ้ามันออกเจาะเกราะมาบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ติดติดไว้เหอะไม่เป็นไรหรอก เพราะตัวละครตัวนี้มันก็เอาไปลง arena แบบช่วยทำ damage เสริมได้หรือว่าเอาไปลง 3 ทีมอะไรอย่างเงี้ยครับ ติดติดไว้นิดนึงก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น คือเอฟเฟกของเจาะเกราะเนี่ยมันมี 2 อย่าง อย่างแรกเลยคือหักล้างกับอดทน อย่างที่ 2 คือ damage skill จะเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนค่าพลังโจมตีเนี่ยไปเป็น damage เจาะเกราะอีกทีนึง แต่ว่าตัวคูณมันจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ เมื่อเทียบกับ cri damage อะไรแบบนี้ ก็เน้นไปที่ 3 ค่านี้เป็นหลักครับผมสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มิกะจะเป็นสาย damage เนาะ PVE กับ PVP เนี่ย มิกะเป็นตัว PVE มากกว่านะ เน้นตีบอสมากกว่า เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าทำไม เซตที่ใช้นะครับเป็น6 Critical Damage เลยก็ได้ หรือจะเป็น4 Crit Damage 2 อัตรา cri ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ว่าคุณมีของดีแค่ไหนเนาะค่า stat ที่ใช้นะครับจะมีอยู่ 3 อย่างหลักๆครับก็คืออัตรา Critical แต่ไม่เน้นมากเพราะว่าเรามีอัตรา cri สูงอยู่แล้ว damage Critical นี่คือใส่ได้เต็มที่เลย แล้วก็พลังโจมตีก็รองลงมาครับ ถ้าได้มาก็ใช้ไปก่อนได้ ส่วน PVP เราจะเอาเจาะเกราะเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น PVE เราก็ไม่ต้องเน้นเจาะเกราะนั่นเองครับ แค่นี้เราใช้กันแค่นี้เลยนะ ทีนี้เราพาไปลองเล่นกันดีกว่านะครับสำหรับตัวละครมิกะนะ เหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่ามิกะเนี่ยไม่ได้โดดเด่นใน PVP มากขนาดนั้นละกัน มันใช้งานได้นะครับ เพียงแต่ว่ามีจุดบอดนิดนึงก็คือ ในเรื่องของการที่มิกะเนี่ยเป็นตัวละครที่ออกไปตีแถมเนี่ยมันสุ่ม เราไม่สามารถโฟกัสให้ตายเป็นตัวตัวได้ มันเลยยากนิดนึง ทีมที่ใช้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่ามิกะเนี่ยเวลาเล่นทีมฟ้าเนี่ยอาจจะเล่นทีมเป็นโครงประมาณนี้ละกันครับ ก็จะมีในส่วนของ Echo Echo เนี่ยเป็นตัวละครที่ยืนเฉยๆก็แจก buff ได้นะครับ ยกเว้นในโหมด PVP แล้วก็โหมดตีลูกบาศก์โหมดอื่นๆเนี่ยสามารถเพิ่ม damage ได้ 12%โดยที่ไม่ต้องออก skill อะไรเลย แล้วเขาจะมีการ์ด skill ที่ช่วยเพิ่ม crit damage ได้ ตัวต่อมาครับอาซึระฟ้าอาซึระฟ้าก็เหมือนอาซึระแดงอาซึระเขียวนั่นแหละนะครับ ก็คือมี skill ในการแปะเปราะบางได้นะครับ อันนี้ก็เอามาใช้ debuff เพิ่มเติมได้ครับ แล้วก็เอาไว้ combo กับดานิก้าด้วย ส่วนดานิก้าเป็นตัวละคร damage นะครับในทีมก่อนหน้านี้ก่อนที่มิกะจะเข้ามา ถ้าเพื่อนๆเปิดมิกะ0ดาว 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว คุณก็เล่นคู่กับดานิก้าแล้วก็อาจจะให้ดานิก้าเป็น DPS หลักก็ได้ แล้วก็ให้มิกะเนี่ยคอยตีแถมเอา แต่ถ้าเกิดใครเปิดมิกะ4ดาวขึ้นไปก็ใช้มิกะเป็น damage หลัก แล้วก็ถ้าเกิดมีจังหวะก็ออก skill ดานิก้าเป็นตัวละคร damage เสริมแทนที่หลังก็ได้ครับโครงทีมคร่าวๆประมาณนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะวิธีการเล่นนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากถ้าเกิดคุณดาวน้อยแล้วกัน ถ้าเกิดคุณดาวน้อยคุณก็เน้นออก skill เพื่อนนะครับเป็นหลักที่เป็น skill โจมตีนะอย่างของผมเนี่ยดานิก้านะครับจะเก็บเกรดได้เร็วใน turn แรกก็อาจจะกดดานิก้า2ท่าแล้วก็กด skill ของอาซึระนะครับในการแปะเปราะบางไป2ทีจึ๊ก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 อย่างนี้ เคาะ1ทีนะครับนับ1เคาะ2ทีนับ2มิกะออกไปแถม1นะครับ แล้วก็เพื่อนตี1มิกะผมเนี่ยมี4ดาวเพราะฉะนั้นมันนับเมื่อกี้ไปแล้วมันนับของตัวเองด้วยมันเลยออกไปเบิ้ลได้เลยถ้าเกิดผมมี6ดาวเนี่ยมันจะออกไปตีเพิ่มได้อีก1ครั้งเป็น3ครั้งนั่นแหละนะแต่ถ้าเกิดใครที่มี0ดาว1ดาวเนี่ยมิกะเจาะ skill ตอนที่เพื่อนออกไปที่2กับไปที่4ครับมันจะเร็วต่างกันนะทีนี้เราก็เล่นตามปกติได้เลยครับถ้ามีอาซึระแปะเปราะบางได้ก็แปะถ้าไม่มีก็ออก skill ดานิก้าหรือออก skill มิกะก็ได้อย่างในกรณีของผมเนี่ย4ดาวเนี่ยผมสามารถออก skill มิกะได้เต็มที่เลยครับเพราะว่ามันนับ stack ของตัวเองได้แล้วนะ อันนี้ก็ดานิก้าก็ตีไปนะครับมิกะก็หมุนแล้วก็ออก skill แล้วก็หมุนอีกทีนึงจึ๊ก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  แล้วก็ออก skill โอเคมันก็จะวนอย่างเงี้ยคือ damage มันจะแบบมาจากการตีแถมอีก2ครั้งทุกๆ turn ทุกๆ turn นะทุกคนถ้าเรามีตัวมิกะ4ดาวขึ้นไปเราก็จะสามารถ spin ได้แบบรัวๆอย่างนี้เลยแล้วก็สามารถจ่ายการ์ดมิกะเพื่อทำ damage ด้วยตัวเองได้ด้วยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีเพื่อนๆก็เน้นไปที่ตัวละครอื่นในทีมแทนครับเช่นอาจจะเน้นไปที่ดานิก้าหรือว่าถ้าเกิดใครไม่ได้เล่นมิกะจริงๆเนี่ยก็จะมีตัวละครอย่างชิโร่อีกตัวหนึ่งที่สามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้นั่นเองนะ อ่ะ พอแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถจ่ายท่าไม้ตายของมิกะได้ด้วยนั่นเองนะเอ๊ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าท่าไม้ตายของมิกะเนี่ยมันนับ stack หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับผมจะจ่าย buff ก่อน1แล้วก็ท่าไม้ตาย1มันจะต้องหมุนนะตามหลักแล้วอ่ะมาลองดูกัน เปาะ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 อ่ะนี่ buff ก่อนแล้วก็ท่าไม้ตาย มาโอ้ขอดูเอฟเฟกต์สักทีหนึ่งเถอะ ปกติไม่ได้ดูจึ้งหมุนแม่หมุนแถมนะครับแสดงว่านับไม้ตายด้วยนะแล้วก็หมุนอีกทีหนึ่งแล้วก็หมุนอีกทีหนึ่งหมุน <laughs> เป็นลูกข่างเลยนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับ gameplay นะทีนี้ที่ผมบอกว่า arena มันไม่ค่อยดีก็อย่างที่บอกไปแหละครับคือถ้าหมุนแถมของมิกะเนี่ยมันเป็นในส่วนของการสุ่มนะครับเป้าหมายมันก็เลยอาจจะคาดหวังให้เราไปฆ่าตัวละครแบบที่เราต้องการเนี่ยได้ยากครับอันนี้ก็อาจจะเป็นคอมเมนต์เบื้องต้นแล้วกันเท่าที่เล่นมานะผมก็ไปลองเล่นมาวันหนึ่งละมันก็อาจจะเก็บศัตรูได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะและด้วยความที่ตอนนี้ meta ของบ้านเราเนี่ยมันมีในส่วนของน้องฝนอยู่นะพอเราไม่สามารถปิดฝนได้หรือว่าโฟกัสฝนตัวเดียวไม่ได้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าพอเข้า turn อีกทีหนึ่งเนี่ยฝนกดไม้ตายมายังไงตัวมิกะก็ตายเพราะว่ามิกะเป็นสาย damage pure อยู่แล้วนะครับคือเราเน้น damage เป็นหลักเราไม่ได้เน้นค่าความอึดหรือว่าอะไรเลยเนี่ยมันก็โอกาสรอดจากฝนยากครับก็เลยอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์มากนักใน meta ตอนนี้นั่นเองครับเราอาจจะต้องรอตัวในอนาคตที่สามารถแบบสาด skill หมู่แรงๆได้เพื่อต่อเลือดตัวละครทั้งทีมของศัตรูเนี่ยให้มันต่ำลงได้แล้วก็ให้มิกะเนี่ยออกไปตีใครก็ได้แล้วก็ปิด job ได้นั่นเองนะต้องรอตัวละครในอนาคตนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวละครสีฟ้าเนี่ยเพิ่งเข้ามาเป็นตัวแรกนะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับมิกะนะครับก็เป็นตัวละครที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับมิกะเป็นตัวละคร damage เป้าเดี่ยวนะครับถ้าเปิดมา 0-3 ดาวจะเป็นตัวละคร damage เสริมที่ช่วยเติม damage ให้ทีมได้ถ้าเปิดมาเป็น4ดาวจะสามารถทำ damage ด้วยตัวเองได้ดีเลยนั่นเองนะใครมีงบเท่าไหร่ก็ไปลองเลือกดูแล้วกันส่วนของผมเนี่ยผลประกอบการคือ4ดาวนะครับผมเปิดไป400 roll ครับผมได้มา4ดาวกับอีก1เศษนะครับดันหลุด rate ตัวสุดท้ายไปนะไม่งั้นเนี่ยได้5ดาวแล้วเสียดายมากๆตอนนี้ก็คือค้างแงกไว้ก่อนจริงๆอยากจะไปถึง6ดาวให้ได้แต่ว่าค่อนข้างลำบากแล้วเพราะหมดการันตีคือผมมองว่าตัวละครตัวนี้มันคล้ายๆกับกรณีของชิโร่ครับชิโร่เนี่ยผมเปิดสุดเพราะว่าผมมองว่ามันคือ DPS เดี่ยวของสีเขียวแล้วก็ใช้ยาวไปเลยต่อให้อนาคตจะมีตัวใหม่มาที่แรงกว่าแต่ชิโร่ก็ยังเป็น support ในทีมอยู่ดีมันก็เลยได้ใช้ยาวๆมิกะเนี่ยผมก็มองว่ามันคือ DPS เดี่ยวสีฟ้าที่ใช้ได้ยาวมากๆผมก็เลยพยายามจะไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้นะอันนี้คือคอนเซปต์การเปิดของผมทีนี้เรามาพูดถึงตัวละครอีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับก็คือเจ้าหนุ่มแมวนะครับโคโค่นะโคโค่เนี่ยเป็นตัวละครอีเวนต์นะครับแค่เข้ามาเล่นเกมนะครับก็รับไปเลย1ตัวแล้วก็อีก10วันรับไปอีก1ตัวนะครับเป็น1ดาวนะอย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับตัวโคโค่นะครับจะเป็นแมวสีแดงเป็นสาย damage เป็น DPS เป้าเดี่ยวเหมือนกันครับแต่ว่าตัวละครตัวนี้จะมีความที่อาจจะทำให้เพื่อนๆสับสนนิดหนึ่งแล้วกันอ่ะเรามาดู skill กันอันดับแรกเลยถ้าเกิดศัตรูเลือดเหลือต่ำกว่า60พลังโจมตีของ skill โคโค่จะแรงขึ้น 12% เอาเป็นว่ายิ่งศัตรูเลือดน้อยโคโค่ตีแรงอ่ะอันนี้ไว้ตีบอสแหละต่อมา skill buff นะครับอันนี้จะ buff พลังโจมตีกับตัวเองได้ก็เฉยๆจริงๆแล้วผมไม่ค่อยชอบนะตัวละครไหนที่มี skill buff ในตัวเองเป้าเดี่ยวในตัวเองเนี่ยผมมองว่ามันแอบเสียเวลากดท่านิดหนึ่งคือ คำถามคือถ้าเกิดผมออก skill โจมตี 2 ครั้งอ่ะกับออก skill โจมตี 1 ครั้งกับ buff 1 ครั้งเนี่ยคือออก damage 2 ครั้งมันแรงกว่าไงผมก็เลยมองว่าการกด buff ตัวเองคนเดียวเนี่ยไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่แล้วกัน อีก skill หนึ่งเป็น skill โจมตีครับแล้วจะแปะ damage ต่อเนื่องด้วย คือการทำ damage นะครับ 96%ของ damage แล้วจะแปะ after shock after shock 3 turn เนี่ยจะทำ damage DoT แต่จะเป็น damage DoT ที่ต่างจากตัวละคร DoT อย่างพวกโดโรธีนะ DoT ของตัวละครโคโค่คือ 45%ของ damage ที่สร้างไว้ นั่นหมายความว่ายิ่งโคโค่ตีแรงมากแค่ไหน damage DoT ก็จะแรงครึ่งหนึ่งของ damage โคโค่ที่ทำได้ มันไม่มี cap ตัวละคร DoT ทั่วไปอย่างโดโรธีเนี่ยจะมี damage สูงสุดคือ 20%ของเลือดศัตรูแต่จะติด cap พลังโจมตีของตัวเองเอาไว้ แต่ตัวนี้เนี่ยจะไม่มี cap ครับ คือยิ่งคุณตีแรงเท่าไหร่ มันก็ยิ่ง DoT แรงเท่านั้น เป็นตัวละคร damage สดที่มี DoT ทิ้งเอาไว้เป็น damage เสริมได้อะวิธีการเล่นจะต่างกันนะ การจูน stat ต่างๆ จะแตกต่างกันครับ อันนี้คือเน้นลดเกราะเน้นอะไรต่างๆ debuff ชงไว้ก่อนแล้วก็ทำ damage แรงๆ แล้วเราได้ damage aftershock แถมมาทุกๆ turn พอผ่านไป2 turn เนี่ยก็คือ 90%ของ damage ที่เราทำได้ก็เหมือนกับเราได้แถม skill ไป skill หนึ่งอ่ะมันจะเป็น mechanic ประมาณนี้ ส่วนถ้าไม้ตายนะครับจะเป็นการทำ damage เหมือนกัน แล้วก็มีแปะ after shock เหมือนกัน ก็คือไม้ตายกับ skill เนี้ยเหมือนกันเลย โอเคป่ะ คือเหมือนกับทุกบรรทัดเลย แค่ตัวคูณจะแรงกว่า เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้อยู่ในทีม damage สด แล้วเราสามารถใส่ตัวละครที่เพิ่ม damage DoT อะเพิ่มได้ถ้าทีมมันลงตัวนะ ส่วนอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้เล่นเป็น cri rate cri damage ตามปกติเลย เป็นตัวละครสาย damage ทั่วๆไปเน้น cri rate cri damage เหมือนชิโร่เหมือนอาซูระเหมือนทุกตัวครับ ก็คือ cri rate cri damage โจมตี แล้วแต่ว่าคุณ balance เท่าไหร่ แต่อย่าลืม balance เอา cri rate เยอะๆหน่อยนะ ค่า cri rate ของตัวละครตัวนี้มันจะอยู่ในของรักพอสมควรครับ คือเลเวล3เลเวล3แล้วก็เลเวล12นะครับ32 จะเป็นจุดที่ดีมากๆของตัวนี้ แต่ว่าก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะ ถ้าใครจะปั้น มันจะได้ค่า cri rate เพิ่ม แล้วเราก็มาลดค่า cri rate ตรงนี้ลงก็ได้ หรือคุณจะเอาเพิ่มเยอะๆก็ได้ เพราะว่ามันไม่มีของรักหรือว่า skill passive เพิ่มเวอร์ๆเหมือนกับตัวละครอย่างมิกะเมื่อกี้ ตัวโคโค่เนี่ยต้องใช้ cri rate เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็อัด cri rate cri damage พลังโจมตีได้ตามปกติเลยครับตัวละครตัวนี้ ทีนี้เรามาลองจัดทีมดูคร่าวๆกันก่อนดีกว่านะครับเราก็ไปลองเล่นกันดูด้วยแล้วกันนะ คือทีมของตัวโคโค่เนี่ยผมมองว่ามันจะแตกต่างจากทีมแดงนิดหนึ่งแล้วกัน คือปกติตอนแรกเนี่ยทีมแดงที่เราเล่นจะเป็นทีม DoT ที่เป็น DoT เลยใช่ไหมฮะ เราจะมีทาราเป็นตัวแปะ debuff ทำให้ DoT cri ได้ แล้ว damage เนี่ยจะมาจากการเล่นโดโรธี ยุนซานเอามาซับโดโรธีทีนึงมาสแปมคำสาปเอาไว้ให้โดโรธีเยอะๆ ส่วนฝนจะช่วยขยายเวลาหรือว่าต่อเวลา debuff ของ DoT ได้ โดย DoT ของตัวละครอย่างหยุนซานแล้วก็โดโรธีเนี่ย ส่วนมากแล้วมันจะเป็น DoT ที่อยู่แค่1 turn มันเลยจะมีความจำเป็นในการใช้ฝนเนี่ยต่อเวลาค่อนข้างสูง อาจจะอยู่แค่ turn เดียวเนาะ แต่ถ้าเป็นโคโค่นะครับ โคโค่เนี่ย DoT จะอยู่3 turn ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมาภาวะพะวงในการแปะเพิ่มเวลาของฝนมากนัก เราสามารถมีช่วงที่พักได้ ทีนี้บิวทีมจะแตกต่างกันออกไปครับ ผมมองว่าอันนี้เป็นทีมตัวอย่างคร่าวๆนะ น่าจะมาแทนในส่วนของทีมโดโรธีคือมันจะเล่นเป็นอีกสายหนึ่งเลย ผมไม่รู้ว่าทีมไหนสามารถทำได้ damage ดีกว่านะ แต่ โดยไอเดียแล้วคิดว่าทีมโคโค่มันควรจะแรงกว่า มันควรจะแรงกว่าแต่ยังตอบแบบการันตีไม่ได้เนาะเอาเป็นว่ามันใช้บิวคนละแบบแล้วกัน โดยที่เราเน้นแปะ dot แล้วก็ใช้พลังโจมตีใช่ไหมส่วนโคโค่เราจะเล่นเป็นสาย damage ปกติเลย มีตัวแปะเปราะบาง แล้วก็ทำ damage แรงๆครับ แล้วจะมีตัว dot เนี่ยคอยขยายเพิ่มเติมเป็นของแถมตัวโคโค่นะครับ ในทีมสีแดงเนี่ยเราจะมีตัวอาซึระครับ อาซึระเนี่ยมีทุกสีนะ เขาเป็นคนทุกที่นะครับโรโรเบตนะครับของสีแดง สีฟ้าก็มีอีกตัวหนึ่งสีเขียวก็มีอีกตัวหนึ่งอาซึระสามารถแปะเปราะบางให้กับทีมได้ครับทำให้ทีมของเราเนี่ยทำ damage แบบ damage สดนะได้แรงขึ้น พอ damage สดแรงขึ้น dot ของ After Shock Coco ก็จะแรงขึ้นตาม ผมก็จะบิวเป็นหน้าตาประมาณนี้ gameplay นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ เริ่มมาเนี่ยถ้ามี skill อาซึระก็แปะเปราะบางของอาซึระไปก่อน แล้วก็ขอในส่วนของ skill ที่เป็นทาร่านะครับ2ท่าผมจ่ายที่เป็นท่าธรรมดาไปก่อนยังไม่แปะ dot ละกัน ปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งเนี่ยเราอาจจะ buff ในส่วนของการโจมตีของโคโค่ไว้ก่อนล่วงหน้าก็ได้ครับ เพราะ buff มันอยู่2 turn แล้วก็เดี๋ยวเราให้ฝนเนี่ยขยายเวลาต่อไปได้เรื่อยๆด้วยนะเราจะแปะไปก่อนก็ได้ครับ turn แรก เดี๋ยวเรารอให้ในส่วนของทาร่านะครับแจกมงแจก buff อะไรให้เรียบร้อยใน turn หน้าแล้วเราค่อยเล่นเต็มที่ครับ โอเค พอเข้า turn 2นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ในส่วนของอาซึระแปะเปราะบางเพิ่ม แล้วก็ให้ทาร่านะครับกดไม้ตายไปเลยเพื่อแปะ debuff cri dot นั่นเองนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเล่นในส่วนของโคโค่ให้เต็มที่แล้วแต่ว่าการ์ดไม่ค่อยมีก็ไม่เป็นไรนะครับ เราต่อเวลา buff ของโคโค่ด้วยการใช้ heal ฝนแล้วกันแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะทาร่า cri ป้าบนะครับ แล้วก็ในส่วนของโคโค่ตีไปครับ ทีนี้พอจบ turn นะครับ After Shock ของโคโค่ก็จะเด้งขึ้นมาได้ 13,000เมื่อกี้ ก็จะเป็น 45%ของในส่วนของ damage โคโค่ที่ทำได้นั่นเองครับ เราก็ทำแบบนี้แหละครับวนไปเรื่อยๆ โดยการเลี้ยงให้ในส่วนของท่าไม้ตายทาร่านะครับก็คือจะเป็นอันตรงกลาง แล้วก็ After Shock คืออันด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวาจะเป็นเปราะบาง เราจะเลี้ยง debuff อันนี้ไว้เรื่อยๆนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ skill ฝนทุก turn ก็ได้ ที่เหลือเราก็ spam damage ไปเรื่อยๆครับ โอ้แต่การ์ดโคโค่ไม่ค่อยดีนะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปครับ พอโคโค่อ่ะมันเป็นการ์ด buff อันหนึ่งอ่ะมันก็เลยทำให้กินช่องแล้วก็แบบเนี้ยเราจะทำ damage ไม่ได้ อย่างนี้เราก็อาจจะใช้เป็น skill dot ของทาร่าไปก่อนนะครับแล้วก็เราก็เลยใช้ skill ฝนเนี่ยเลี้ยง dot ไปก่อนก็ได้ครับ อันนี้คือกรณีที่การ์ดโคโค่มันไม่ค่อยขึ้นนะ ซึ่งอันเนี้ยแอบเซ็งอยู่เหมือนกันครับ มันเลยเล่นยากนิดนึงนะของโคโค่พอเป็นตัวละครที่มี skill buff ในตัวเองเนี่ยมันจะค่อนข้างกินช่องนะครับ แบบเนี้ย dot ก็เด้งไป เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ <laughs> การ์ดโคโค่มันก็จะไม่ตกลงมาครับ เราก็ไม่เป็นไรเราก็ใช้ skill อื่นไปก่อนก็ได้นะแจกวงแจก buff อ่ะแปะ dot เพิ่มขยายเวลา แล้วก็ ฝนตกไม่มีแล้วเอาเดี๋ยวเรากดฝนตกก่อนดีกว่านะ ฝนตกไปก่อน แล้วก็ ขยายเวลา debuff นะครับ ขยายเวลาโอ้โหไม่ค่อยมีการ์ดดีๆเลยอะผมขยายเวลาทุกอย่างเลยแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวรอกดท่าไม้ตายของโคโค่ใน turn หน้า เพื่อมันก็จะมี dot เด้งเหมือนกัน มันจะอารมณ์เดียวกันกับทีมของโดโรธีเลยนะ เพียงแต่ว่า gameplay กับตัว buff debuff ต่างๆเนี่ยมันแตกต่างกันนั่นเอง
忍耐も
ตรงนี้เราก็ไม่มีท่าอสุระนะครับ
修行の
debuff แล้วเราก็ใช้โคโค่ไม้ตายไปเลยเนาะแรงๆ โป๊ะโป๊ะเข้าไป
ローラースケート
อ่ะแล้วก็แปะ dot เพิ่มแล้วกันขยายเวลา dot เพิ่ม มาพี่แมวโคโค่ อย่างเท่โอ้เอาใช้มีดเหรอ
目に焼き付けるといい。
<laughs> แล้วพอจบ turn ก็มี dot เด้งเหมือนเดิมครับบงขึ้นมาอีกทีหนึ่งแค่มันเป็น dot คนละแบบกันกับของโดโรธี dot ของโดโรธีคือเราเน้นพลังโจมตีโดโรธีอย่างเดียวไม่ต้องไปแคร์อย่างอื่นเลย ในขณะที่ dot ของโคโค่เราจะเล่นเป็นทีม damage สด
修行の一部だ。
ตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีตัวอสุระหรือว่าตัวละคร damage สดที่มันแรงๆเนี่ยมันก็จะช่วยทำ damage ระหว่างทางได้ อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ
ああ
gameplay จะเป็นประมาณนี้สำหรับโคโค่ใครที่สนใจลองเล่นก็ไปลองปั้นขึ้นมาได้นะครับเกมมีแจก1ดาวนะ นอกจากนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมศึกสาดน้ำหัวใจเหมียวนะก็ยังมีอยู่นะครับเหลืออีก12 วัน อย่าลืมไปเล่นกันนะอีเวนต์เนี่ยเขาก็มีแจกในส่วนของกาชาที่ได้ในส่วนของการไปเปิดตัวทาร่าเพิ่มเติมด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมเข้ามาเคลียร์ทุกวันเข้ามาฟาร์มทุกวันแล้วก็เข้ามาเล่นกิจกรรมกันด้วยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับในส่วนของเนื้อหาคลิปนี้นะ ตัวละครมิกาตัวละคร damage เดี่ยวสีฟ้า แล้วก็ตัวละครโคโค่ตัวละคร damage เดี่ยวสีแดง ที่มาเป็นตัว damage สดแล้วก็มี dot แถมๆให้อะนะเพื่อนๆคนไหนสนใจตัวไหนก็สามารถไปจับจองกันได้ครับมิกะมีตู้ตอนนี้ 2 สัปดาห์ ส่วนโคโค่แจกฟรี 2 ตัว ถ้าสนใจอยากได้เพิ่มก็มีขายอยู่ในร้านค้ามอนั่นเองนะ ในคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีจ้า